สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟัง โดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้ บ้านนิยายขอเสนอ หัสนิยาย พลนิกรกิมหงวน โดย ปออินทราปาลิต ในตอนที่มีชื่อว่า ช้างเผือกงาดำ ตอนที่สามค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังคลิปใหม่ได้ ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ หยุดวันอาทิตย์หนึ่งวันนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เสียงเพลงรำวงดังขึ้นทันที เนื้อหามีดังนี้ บ้านใกล้บ้านไกล สวยอะไรอย่างนี้ ตัวพี่มาตกหลุมรัก เอ้าว่าตัวพี่มาตกหลุมรัก หัวอกพี่จะหักเสียแล้วมาลี โจรทั้งหกคนพากันเดินร้องเพลงรำวง ตรงมาทางบ้านนายกิมเหลง ซึ่งมีนิกรเดินนำหน้า และยกมือรำป้อ พวกโจรสมัครเล่นเดินผ่านหน้าเจ้าพนักงานตำรวจกองตรวจ ก็ช่วยกันแหกปากร้องจนแสบคอหอย ตำรวจทั้งสามคนยืนมองอย่างงงๆ เมื่อแลเห็นนิกรสายสะโพกแบบฮาวาย โปลิสก็หัวเราะลั่น <laughs> เอ บ้านไหนเขามีรำวงครับหมู่ พลตำรวจร่างเล็กกล่าวถามสิบตำรวจโทผู้บังคับบัญชาของเขา สิบตำรวจโทแฉ่งหัวเราะหึ่หึ
เฮ้อ เห็นจะเป็นบ้านเจ้าใหญ่นายโตแถวนี้แหละ เออ เข้าทีเว้ย แต่งเป็นช้างซะด้วย คนที่เดินนำหน้าแถวไม่เลวเลย
พลตำรวจอีกคนหนึ่งร้องขึ้นดังๆ
หมู พวกโจรกระมังครับ คาดเข็มขัดปืนพกด้วย
สิบตำรวจโทแฉ่งจุปาก
อย่าสวดส่งเดชเลยวะไอ้ผัน โจรน่ะมันไม่เดินแหกปากร้องเพลงเล่นอย่างนี้หรอก ปืนที่แกเห็นน่ะมันเป็นปืนเก๊ เชื่อกันเถอะนะผัน สิบตำรวจโทแฉ่งไม่ยอมให้คนร้ายตบตาเล่นหรอก สุภาพบุรุษทั้งหกคนนี้ คงเพิ่งกลับมาจากงานกินเลี้ยงที่ไหนก็ได้ ไปเถอะพวกเรา ไปดักยิงพวกนักจี้เล่น ในซอยตรงข้ามนี้ดีกว่า คืนเนี่ย กันตั้งใจจะยิงคนสักสองสามศพแล้วค่อยกลับโรงพัก
ตำรวจทั้งสามคนพากันเดินไปจากที่นั้น พวกโจรช้างเผือกงาดำเดินเลยเข้าไปเกือบสุดซอย เสียงร้องเพลงรำวงเบาทุกที แล้วก็เงียบกริบ พวกโจรหยุดยืนรวมกลุ่มกัน ถอดหัวช้างที่สวมศีรษะออกมาถือ แล้วมองดูหน้ากันด้วยความหวั่นกลัวแกมขบขัน พลพัชราภรณ์ยกมือตบบ่านิกรเบาๆ
เก่งมากไอ้กร แกสามารถหาทางออกให้พวกเราดีที่สุด ถ้าไม่ได้อุบายของแก ตำรวจก็คงจะรวบพวกเราไปหมดแล้ว
นายจอมทะเลนหัวเราะ
<laughs> ปัญญามีอยู่กับตัวกลัวอะไรวะ ธรรมดาตำรวจน่ะ ถ้าหากว่าเขาจะจับใครก็หมายความว่า ผู้นั้นแสดงกริยาเป็นพิรุธสงสัย เราเดินร้องเพลงคลึกครื้นกันอย่างเนี้ย เขาก็ต้องนึกว่า ถ้าเราไม่บ้าเราก็เมา
กิมหงวนอมยิ้มพูดกับเจ้าคุณปัจจนึก ป่านเนี้ยตำรวจคงเดินออกไปถึงถนนใหญ่แล้ว ว่ายังไงครับคุณอา จะให้พวกผมทำยังไงต่อไป ดร.ดิเรกกล่าวขึ้นบ้าง
ฝรั่งคิดว่า ถ้ามันลำบากนักแล้วก็ พวกเราอย่าปล้นเขาเลยครับ กลับบ้านดีกว่า
ท่านเจ้าคุณโบกมือ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ช้างเผือกงาดำเมื่อง้างนกแล้วก็ต้องยิง ไม่อย่างนั้นเสียเหลี่ยม เอาเว้ย สวมหัวช้างเข้า เตรียมตัวเข้าปล้นบ้านในกิมเหลงเดี๋ยวนี้แหละ
พวกช้างต่างสวมหัวช้างตามเดิม ต่อจากนั้น เจ้าคุณปัจจนึกหัวหน้าสมาคมช้างเผือกงาดำ ก็พาสี่สหายกับเจ้าแห้วเดินย้อนกลับมาทางหน้าบ้านในกิมเหลง เริ่มต้นเปิดฉากโจรกรรม ในห้านาทีนั่นเอง พวกโจรห้าร้อยรวมหกคน ก็เข้ามาปรากฏตัวในอาณาเขตบ้านอันกว้างใหญ่ของนายกิมเหลง พ่อค้าทองคนสำคัญที่ทนงองอาจ ให้สัมภาษณ์หนังสือพิมพ์ดูถูกสมาคมช้างเผือกงาดำ ขณะที่พวกโจรยืนปรึกษาหารือกันข้างเรือนต้นไม้ ขุนโจรนิกรรู้สึกคันจมูกยิบยิบ ส่งเสียงจามออกมาเต็มแรงเหมือนกับอยู่ที่บ้านของเขาเอง
ฮ่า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 ใช่ ตายห่า
เจ้าคุณปัจจนึกอุทานเสียงกระซิบ
เสือกจามออกมาได้ไอ้เปรต เร็ว หมอบลงก่อนพวกเรา แอบอยู่แถวนี้แหละ
ก่อนที่พวกโจรจะมีการเคลื่อนไหวอย่างไรต่อไป สุนัขพันธุ์ฝรั่งตัวหนึ่งก็เห่ากระโชกขึ้น ทุกคนอกสั่นขวัญแขวน สุนัขพันธุ์อัลเซเชียนตัวเบ้อเริ่มตัวหนึ่งเพ่นแผลวลงมาจากหลังตึก ส่งเสียงเห่าขรม และวิ่งเข้ามาหาคณะพรรคสี่สหาย เสียงหวนร้องบอกกล่าวขึ้น
เปิดไว้ตัวใครก็ตัวใครขืนอยู่ถูกหมาฟัดตายห่าแน่
ดอกเตอร์ดิเรกยกมือเขย่าแขนนิกร
ไอ้กอนทำยังไงดีเว้ยฝรั่งจนปัญญาแล้ว
นายจอมทะเลนโบกมือห้ามคณะพรรคของเขา
ยืนเฉยๆอย่าหนี เมื่อมันเข้ามาถึงจวนตัวเรา เราก็ต้องรีบนั่งยองๆยกมือไหว้มันคนละที
นายแพทย์หนุ่มทำท่าเหมือนกับจะร้องไห้
นี่กันถึงกับต้องไหว้หมาเชียวเหรอ อุ้ย มันบุกเข้ามาอีกแล้ว จำเป็นยังไงถึงจะต้องไหว้มัน ฝรั่งอยากรู้เหตุผล
นิกรชักฉิว
ขืนอธิบายเหตุผลพอดีมันกัดลูกกระเดือกทะลุ หมามันก็เหมือนคนที่ชอบเบ่ง ข่มคนโน้นขู่คนนี้ ถ้าเรานบนอบกราบไหว้ยกยอปอปั่นมัน มันก็ชอบเราไม่ทำอันตรายเรา เฮ้ยเฮ้ยมันประจันบานเราแน่ คราวเนี้ยวิ่งแนบเข้ามาเลยเตรียมตัวหนึ่งสองสามนั่งยองๆ
อัลเซเชียนวิ่งรี่เข้ามาหาคณะพรรคสี่สหาย ทั้งหกคนรีบทรุดตัวนั่งตามคำสั่งของนิกร เจ้าสุนัขตัวใหญ่ห้ามล้อพรืด
ไหวไหวมันเว้ยพวกเรา
นิกรร้องบอก เหมือนกับคำสั่งของแม่ทัพ พวกโจรช้างเผือกงาดำต่างยกมือไหว้หมาอย่างเคารพนบนอบ โดยเฉพาะเจ้าแห้วถึงกับลงทุนกราบด้วยความเกรงกลัว กิริยาที่ดุร้ายของหมาฝรั่งเปลี่ยนเป็นอ่อนโยนแกมประหลาดใจ สัญชาติของมันเป็นหมา ไม่เคยมีใครยกย่องให้เกียรติมากมายอย่างนี้ เมื่อได้รับการกราบไหว้ มันก็รู้สึกหยิ่งผยองปลาบปลื้มใจ เริ่มต้นกระดิกหางเล็กน้อย ร้องครางอีดแสดงไมตรีจิตทันที นิกรถอนหายใจโล่งอก หันมายิ้มกับพ่อตาของเขา
เชื่อหรือยังครับคุณพ่อ วิธีทำให้หมาดุเชื่องเป็นแมวก็คือ นั่งลงไหว้มันเสีย
เจ้าคุณปัจจนึกกลืนน้ำลายติดๆกันหลายครั้ง
เออ ชอบโกนโว้ย
แล้วท่านก็ยกมือขวาออกไปตบศีรษะเจ้าอัลเซเชียนเบาๆพลางกระเดาะปาก
อุ๊ย
เจ้าคุณปัจจนึกร้องเสียงหลง รีบหดมือหลบเขี้ยวหมาอย่างหวุดหวิด
แหม ถือหัวด้วยไอ้เปรต จับหัวเล่นหน่อยเดียวเท่านั้นจะกัด
เสียงหวนว่า หมามันก็เหมือนกับคนละครับ ยังไงใครมาจับหัวเราเราก็ไม่ชอบ นิกรหัวเราะ
<laughs> แน่นอน ไม่ถึงกับจับลูบคลำหรอก เพียงแต่พูดถึงกระบาลเราเราก็เป็นฟืนเป็นไฟแล้ว
เจ้าคุณปัจจนึกทำปากหมุบหมิบด่านิกรในใจความเงียบเกิดขึ้นชั่วขณะ เจ้าอัลเซเชียนซุกหัวเข้ามาหาพล กระดิกหางร้องหงิงหงิง ไม่มีท่าทีดุร้ายแม้แต่นิดเดียวนายพัชราภรณ์ตบศีรษะมันเบาๆและดึงตัวมันเข้ามากอด
น่ารักมาก
พลพูดยิ้มยิ้ม
ไง ไปอยู่กับข้าไหมล่ะ
ไม่ไปละจ้านาย กลัวนายให้ฉันกินน้ำข้าวต่างซุป ดร.ดิเรกยกมือตีลงบนศีรษะหัวช้างของนายจอมทะเลน
ไอ้เวร เป็นคนไม่ชอบอยากเป็นหมา
กิมหงวนพูดขึ้นด้วยเสียงค่อนข้างดัง
นี่จะมานั่งเล่นกับหมาหรือมาปล้นเขาเว้ย
พลทำตาเขียว
ดันแหกปากตะโกนขึ้นมาได้
เสียงหวนหัวเราะเสียงดังขึ้นกว่าเก่า
<laughs> คนอย่างกันน่ะกลัวแล้วไม่ทำทำแล้วไม่กลัว
แล้วเขาก็เปลี่ยนสายตามาที่เจ้าคุณปัจจนึก
ว่าไงครับ ผมอยากปล้นเต็มฟัดแล้ว ผมจะปล้นครั้งนี้เป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้าย
เจ้าแห้วพูดเสริมขึ้น
รับประทานปล้นก็ปล้นเถอะขอรับ รับประทานยุงกัดจนคันไปหมดทั่วตัวแล้ว
ท่านเจ้าคุณพยักหน้า
ทำใจเย็นๆไว้เถอะนะ ถึงยังไงก็ได้ปล้นแน่
เจ้าแห้วยิ้มออกมาได้
รับประทานขออนุญาตถอดหัวช้างออกได้ไหมขอรับ ร้อนหน้าเหลือเกิน
กิมหงวนตวาดแวด
เฮ้ยถอดไม่ได้ ถอดหัวช้างออกแกก็ต้องกลายเป็นขุนช้าง
เจ้าคุณปัจจนึกยกกำปั้นเหวี่ยงหลังเสียงหวนดังตูบ และออกคำสั่งอย่างเด็ดขาด
ช้างเผือกงาดำลุกขึ้นโว้ย เตรียมตัวปล้น
โจรทั้งหกคนต่างลุกขึ้นตามคำสั่ง เจ้าหมาอัลเซเชียนกลายเป็นพรรคพวกโจรไปแล้ว มันตะกุยตะกายคนโน้นคนนี้ตลอดเวลา เจ้าคุณปัจจนึกเดินนำหน้า พาสมุนช้างเผือกงาดำมาที่ตึกใหญ่ ทันใดนั้นเองเจ้าอัลเซเชียนก็ทำหูตั้ง เห่ากระโชกขึ้นสองสามครั้ง คนใช้ของนายกิมเหลงคนหนึ่งเพิ่งกลับมาจากเที่ยว เจ้าอัลเซเชียนเกรงว่าชายคนใช้จะแลเห็นพวกโจรเข้าก็เห่าและไล่กัด เจ้าหมอนั่นแปลกใจยิ่งนัก ที่ไอ้ดิกกี้แสดงตนเป็นปรปักษ์กับเขา ทั้งๆ ทที่เขาเป็นผู้ให้อาหารมันกินแทบทุกวัน ชายร่างใหญ่ร้องตวาดลั่น ไอ้ดิกกี้ก็ยังคงวิ่งรี่เข้ามา ในที่สุดด้วยความรักตัวกลัวน่องหวะ คนใช้ของนายกิมเหลงก็รีบวิ่งจูดหลบหนีภัยจากเจ้าดิกกี้ พวกโจรยิ้มแย้มแจ่มใสไปตามกัน เจ้าคุณปัจจนึกสั่งให้พลกับด็อกเตอร์ดิเรกอ้อมไปทางหลังตึก ให้เจ้าแห้วคอยดูต้นทางข้างล่าง ท่านกับนิกรและเสียงวนจะบุกขึ้นทางหน้าตึก เมื่อนัดหมายกันเป็นที่เข้าใจกันดีแล้ว พวกโจรช้างเผือกงาดำก็เริ่มปฏิบัติการปล้นตามแผนการของเจ้าคุณปัจจนึก เสียงวิทยุบนตึกชั้นบนกำลังบรรเลงเพลงลีลาศจากสถานีต่างประเทศแห่งหนึ่ง นายกิมเหลงเศรษฐีใหญ่ นั่งนับเงินอยู่ในห้องอย่างสนุกสนาน บนเตียงนอนของเขามีธนบัตรใบละร้อยบาทมากมายก่ายกองหลายแสนบาท ซึ่งเงินจำนวนนี้เขาจะนำไปฝากธนาคารในวันพรุ่งนี้ นายกิมเหลงฮัมเพลงเบาๆ แสดงความสุขกายสบายใจ ชีวิตของเขาเต็มไปด้วยความสมบูรณ์พูนสุข นั่งอยู่บนกองเงินกองทอง เขาร่ำรวยจนกระทั่งจำไม่ได้ว่าเขามีเงินอยู่ในธนาคารเท่าใด ขณะที่นายกิมเหลงกำลังนับเงินอย่างเพลิดเพลิน หญิงสาวเจ้าของร่างสูงโปร่งสครานตาคนหนึ่ง ก็เดินเข้ามาในห้อง ใบหน้าของหล่อนงามแฉล่ม ในตาแจ่มใส เหมือนเอาประกายพรึกมาใส่ไว้ที่ลูกในตาข้างละดวง พวงแก้มอิ่มเอิบ ริมฝีปากจิ้มลิ้ม หล่อนคือเฉลาลักษณ์ธิดาสุดสวาทคนเดียวของนายกิมเหลงนั่นเอง เป็นคู่หมั้นของนายตำรวจอัศวินคนหนึ่ง เฉลาลักษณ์ร่าเริงแจ่มใส เหมือนผีเสื้อในฤดูฝน ไม่เคยรู้ว่า ความทุกข์หรือความยากจนนั้นคืออะไร หล่อนใช้เงินฟุ่มเฟือยราวกับว่า หล่อนพิมพ์ธนบัตรได้เอง หล่อนหยุดมองดูคุณพ่อของหล่อน ซึ่งกำลังก้มหน้าก้มตานับเงินอยู่ และหันหลังให้หล่อน เฉลาลักษ์ยิ้มเล็กน้อย ค่อยๆเดินจดปลายเท้า ย่องเข้ามายืนข้างหลังนายกิมเหลง ยกนิ้วชี้ นิ้วกลางขวา จี้ลงที่สีข้างคุณพ่อ ยกมือขึ้น ส่งเงินมาดีๆ นายกิมเหลงหัวเราะ
<laughs> อย่าหน่อยเลยวะ โจรน่ะเสียงมันไม่หวานจ่อยอย่างนี้หรอก
เฉลาลักษ์หัวเราะ แกล้งดัดเสียงห้าวๆ บอกให้ส่งเงินมา เอ๊ะ อยากตายเหรอ เราคือนายโจรช้างเผือกงาดำ นายกิมเหลงหัวเราะ หันมายกมือตบศีรษะหล่อน ด้วยความรักและเอ็นดู
ยังไม่นอนแล้วลูก
ยังค่ะ คุณพ่อคะ พรุ่งนี้หนูจะไปเที่ยวเชียงใหม่สักสองวันนะคะ เพื่อนเขาซื้อตั๋วเรือบินไว้ให้แล้ว กิมเหลงไม่เคยขัดใจลูกสาวของเขาเลย
แกจะไปเชียงใหม่ ไปยังไงกันวะสองวัน
ก็หนูไปเครื่องบินนี่คะ
เออ ไปเถอะลูก
เฉลาลักษ์แบมือขวาเหมือนกับเด็กขอสตางค์พ่อ ขอเงินหนูใช้บ้างสิคะ สักสองหมื่นก็พอค่ะ นายกิมเหลงทำหน้าชอบกล
ไปเชียงใหม่สองวัน แกจะใช้เงินตั้งสองหมื่นเชียวหรือ บ้า ไม่ได้การละลูก แกชักจะฟุ่มเฟือยใหญ่แล้ว เมื่อเดือนก่อนแกใช้ส่วนตัวถึงแสนกว่า
เฉลาลักษ์ทำหน้าเหมือนกับจะร้องไห้ คุณพ่อเนี่ยแหละ ขี้เหนียวไม่เข้าเรื่อง เพื่อนของหนูที่จะไปเชียงใหม่ด้วยกันน่ะ เขาเป็นลูกเศรษฐี เขาบอกหนูว่า เขาจะเอาเงินไปคนละหมื่นบาท หนูเป็นลูกเสี่ยใหญ่ หนูก็ต้องเอาไปสองหมื่นสิคะ นายกิมเหลงหัวเราะ
<laughs> แกจะเอาเงินไปใช้จ่ายในการเที่ยวหรือไปซื้อฝิ่นเอามาขาย
ก็เอาไปเที่ยวนะสิคะ กิมเหลงสั่นศีรษะช้าๆ หยิบธนบัตรใบละร้อยสองปึก ส่งให้ลูกสาวสุดสวาทของเขา
อ้าวเอาไป แกนี่มันช่างมีความสุขเสียจริงๆนะ
<laughs> ก็อย่างนั้นนะสิคะ หนูเป็นลูกเศรษฐี หนูก็ต้องมีความสุข คุณพ่ออยากทำให้หนูเกิดมาทำไมล่ะคะ
พ่อไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดนี่ว่า
เฉลาลักษณ์กราบลงบนตักพ่อ เก็บธนบัตรรวมสองหมื่นบาทไว้ในกระเป๋าเสื้อนอน แล้วกราบลงบนบ่าในกิมเหลง ขอบคุณนะคะ คุณพ่อใจดีใจดี แหม อย่างเงี้ย ถ้าคุณพ่อตายแล้วก็หนูร้องไห้แย่เชียว อย่าเพิ่งตายนะคะ นายกิมเหลงทำหน้าชอบกล
ไปไป ไปหลับไปนอนสักที ไม่เห็นจะคิดทำอะไรนอกจากเที่ยว
เฉลาลักษณ์ลุกขึ้นยืน หนูจะต้องทำอะไรอะคะ สาวสังคมอย่างหนูมีหน้าที่ไปอวดเชฟตามสถานที่ต่างๆเท่านั้น หนูไปนอนละค่ะ อ้อ คุณพ่อคะ ขอแถมอีกสักสามพันเถอะค่ะ ขากลับจากเชียงใหม่ หนูจะซื้อแหนมมาฝากเพื่อนๆ นายกิมเหลงกลืนน้ำลายเอือก หยิบธนบัตรใบละร้อยบาทขยุ้มหนึ่ง ส่งให้ลูกสาวของเขา เฉลาลักษณ์ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ เดินร้องเพลงออกไปจากห้องนอนของท่านบิดา เศรษฐีใหญ่นั่งนับเงินของเขาต่อไป แสงไฟฟ้าในห้องส่องสว่างจ้า ธนบัตรใบละร้อยบาท วางกองรองซ้อนกันหลายปึก ปึกละหมื่นบาท ช้างเผือกงาดำปรากฏตัวขึ้นแล้ว รวมสองคน คือนิกรกับเสี่ยหงวนนั่นเอง ขุนโจรทั้งสอง ถือปืนพก เดินย่องเข้ามาในห้อง หยุดยืนข้างหลังนายกิมเหลง และนิกรก็ปราดเข้ามา ทรุดตัวนั่งบนเตียง ยกรีวอลเวอร์ เก้ามิลลิเมตร จี้มับลงที่บั้นเอวเศรษฐีใหญ่
ยกมือขึ้น
นายกิมเหลงหัวเราะ
เอ ลูกคนนี้นี่มันยังไงนี่วะ บอกให้ไปนอน นี่เกือบสองยามแล้วรู้ไหม
นิกรยื่นหน้าเข้ามาใกล้นายกิมเหลง จนกระทั่งงวงช้างแพลมออกมาข้างหน้านายกิมเหลง
ในนามแห่งช้างเผือกงาดำ เราได้มาพบท่านตามคำท้าทายแล้ว
เศรษฐีใหญ่หัวเราะกาก ยกมือตบศีรษะนิกรค่อนข้างแรง
แกนี่มันแก่นแก้วเหลือเกินเฉลาลัก ไปเอาหัวช้างที่ไหนมาใส่ <laughs> แกคิดเหรอว่า คนอย่างพ่อจะกลัวไอ้พวกชิบหายนั่น อย่ามากระเซ้าพ่อเลยวะ เออแน่ ทำเสียงได้คล้ายผู้ชายเก่ง เก่งมาก
กิมหงวนปราดเข้ามายืนหน้าเตียงนายกิมเหลง
เฮ้ย มองดูนี่สิ
กิมเหลงเงยหน้าขึ้นมองดูอาเสี่ยทันที ทันใดนั้นเอง เขาก็นั่งตกตะลึงพรึงเพริด ใบหน้าซีดเผือด เต็มไปด้วยความประหวั่นพรั่นใจ ก่อนที่นายกิมเหลงจะเคลื่อนไหวหรือพูดอะไร ช้างเผือกงาดำอีกสี่ตัวก็พากันเข้ามาในห้องอย่างองอาจผึ่งผาย ราวกับว่า บ้านนี้เป็นบ้านของตนเอง เจ้าคุณปัจจนึกเดินเข้ามาเผชิญหน้าเศรษฐีใหญ่และพูดอย่างเยาะเย้ย
ยังไงคุณกิมเหลง คุณคงจำได้ดีสินะว่า คุณได้ให้สัมภาษณ์กับผู้แทนหนังสือพิมพ์ ดูถูกดูหมิ่นพวกเรา ท้าทายพวกเราอย่างทนงองอาจ บัดนี้ ช้างเผือกงาดำ ได้มาพบคุณแล้ว
นายกิมเหลงตัวสั่นงันงก เอื้อมมือเขี่ยนิกรโดยคิดว่าเป็นคนใช้ของเขา
โอ้โหเออหยิบหยิบหยิบยาดมให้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  ข้าที โอ้ยกูตายแน่
นิกรหัวเราะ ยกมือผลักหน้าอกนายกิมเหลง ปากกาหมึกซึมที่กระเป๋าเสื้อเชิ้ตเจ้าทรัพย์ติดมือนิกรมาด้วย
ดูหน้าซะก่อนคุณ ผมช้างเผือกงาดำไม่ใช่คนใช้ของคุณ
นายกิมเหลงสะดุ้งเฮือก หัวใจของเขาแทบจะหยุดทำงาน ปืนพกในมือของพวกโจรต่างจ้องมาที่หน้าอกเขา
เอ๊ะ
ดอกเตอร์ดิเรกคำราม
ถ้ายูยังต้องการมีชีวิตอยู่ต่อไป ยูต้องนั่งเฉยๆอย่าส่งเสียงร้อง และอย่าขัดขืนพวกเราเข้าใจไหม
กิมหงวนตวาดแวด
อย่ากระดุกกระดิกนะห้ามหายใจ โธ่ นายจ๋า
นายกิมเหลงวิงวอนเสียงสั่นเครือ
ไม่ให้ฉันหายใจ ฉันก็ตายนะสิ
นิกรหัวเราะ
<laughs> หายใจได้ แต่ห้ามหายใจทางอื่นนอกจากทางจมูก
และเขาก็หันมาทางเจ้าแห้ว
จัดแจงรวบรวมเงินทั้งหมดนี่เก็บไว้ในกระเป๋าเอกสารใบนั่น เร็วอย่าชักช้า
เจ้าแห้วเดินไปที่โต๊ะเขียนหนังสือหยิบกระเป๋าเอกสารของนายกิมเหลงขึ้นมา แล้วเดินมาที่เตียงนอนของเจ้าทรัพย์ คว้าปึกธนบัตรรวบรวมใส่กระเป๋าเอกสาร นายกิมเหลงมองดูด้วยความเสียดายยิ่ง
เอาไปเถอะพ่อมหาจำเริญ ข้าวของเงินทองของฉัน อยากได้ก็ขนเอาไป ขอไว้แต่ชีวิตฉันกับลูกสาวของฉันเท่านั้น
พลลืมตาโพลง
อ๋อ คุณมีลูกสาวด้วยเหรอครับ
นายกิมเหลงพยักหน้า
จ้ะ เป็นลูกคนเดียวของฉัน พวกนายอย่าทำให้ลูกสาวของฉันตกอกตกใจเลย แกเป็นคนขวัญอ่อน แล้วในห้องของแก ก็ไม่มีข้าวของอันมีค่าอะไร นอกจากเครื่องตกแต่งห้อง
เรื่องราวจะดำเนินต่อไปยังไงติดตามรับฟังกันต่อได้ในตอนหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ